สวัสดีจ้าพี่น้อง
แต่อยู่ห่างดีสูง
เบิดบ่น่ะ
มาจ้ะพอดี
น่าสิพอดีเลยค่ะ
นะดิมาอีก ไป หน่อยหนึ่ง
ต้องเอาอันนั้นออกน่ะเออขาอัน เปน้อยไอเขต จัดเตรียมไว้นี่ก่อนพี่น้องเพราะว่าเอาออกจาก หน้าเฮือนกับเทิงเฮือนลงมาไว้ เบิ่งอันมือไล่สดนั่นลูกชายเพิ่นไปย่างเหยียบว่ามันทะลุเลย <laughs> มือไล่สดอันร้องเพลงอยู่นะ
โอ้ว่ากันขึ้นได้ห่าน โอ้ว่าอยู่มันได้ห่านมันได้ห่านมาได้ใช้เลยอะไรลัง
<laughs> อันได้ หลังตู้นี่ล่ะกับอันนั้นแม่น่ะ กับอันเอียงก็ ถังน้ำแข็ง
จะคุณหลบเด้อไม้ ตาจะโดนได้เลยนะ
นี่ล่ะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ข้างในก็โล่งแล้วบัดนี้ ก็สิมีแต่ โซฟาอันนั้นกับเสื่อลูกชาย ยังบ่ได้เก็บเข้าไป เดี๋ยวสิได้เก็บอันนี้ก็สิเป็นเสื่อลูกชายที่ย่าเพิ่นสิเก็บเข้าตู้ไว้กับอันนี้ย่าสิเอาไว้ไปให้ เด็กน้อยไทยบ้านดงบ้านหยังพุ่นละ ไทยในเมือง เสื้อ น้องมะนะแน่เสื้อผู้นั้นผู้นี้แน่ที่แบบบ่ได้ใส่แล้วนะจ๊ะเนาะมันน้อยตั้งแต่พุ่น ตั้งแต่น้อยๆพุ่น นี่กว้างบัดนี้พี่น้องเฮ็ดแล้วแล้วก็กว้าง กว้างหูบ่แบบ สะอาดตา เออเติมพลังแล้ว
อย่าง น้ำหนักติดเยอะมาก
ใช่ละอันขาตั้งกล้องเฮา นี่ประเทศนี้ก็อัน เอาอันนี้มานี่แล้วเลย แม่แม่ ใหญ่กระท่อมมาไว้นี่ได้กินบรรยากาศได้ปะดี เดี๋ยวอัน มาที่นี่สิให้พ่อปอต่ออันนั้นเด้ ต่อไฟเนาะไว้ไว้เทียง เอาหมูกระทะไปได้กินบรรยากาศตอนนะคะเด้อปะดีเด้อ แล้วน่ะร่มเย็นดีปะดี เอา คือมางออกปะดิ เจ้าคุณลบแม่ลบแม่ มันจะโดนไม้นะมันจะไม้ตีหน้านั่นน่ะ นี่ บรรยากาศค่ะแม่เอ้ยเปก็มีแล้วบัดนี้ นอนกินบรรยากาศยามแรง คักขึ้นแล้วบัดนี้เพิ่น เป หุ่น แนมลงไปหุ่น ให้นะไอ้แขวแล้วดำแล้วยังแล้วแล้ว บัดนี้มันติดมันขึ้นบัดนี้เอ้ยงามปานยังแล้วบัดนี้ หุ่น เย็น ยามอันเว้นน่ะฮ้อนเอ้า ยามแลงนี่ลมเย็นวีวีดีขนาด นี่ อันนี้ก็ยัง ต้องเก็บไว้จังซี่ก็เลยพื้นที่ยังบ่อันนี้อันนั้นก็คือต้อง เอาไว้เก็บของก่อนแต่ในอนาคตมีมีมีแม่มาถามว่า ต้องเฮ็ดอ่าห้องเก็บของอีกแล้วล่ะแคทแม่นสิเฮ็ดอยู่จากห้องเก็บของสิอยู่ตรงนี้แหละ ที่พากันคุยไว้ก็คือฝั่งนี้ก็คือเฮ็ดเป็นเก็บของเฮ็ดเป็นเฮือนเฮ็ดเป็นนู่นเป็นนี่ขึ้นแค่ฝั่งนี้ฝั่งนู่นน่ะจะโล่งเบิดเลยสิบ่มีอิหยัง จะเป็นพื้นที่โล่งเลย
มาเลย อ่อนอ่อนสีมาเด้อหั่น
ทำมากกับหาแนวอันนั้น
เข้ากัน เข้ากันแจ๊บเลยสิ
อืม
อาคาตั้งกล้องก่อนแม่
ตอนเลขสิบเอ็ด
ตบตาเด้อตาจะทำงานน่ะนะ
เบาหวาน
ตาจะทำงานแล้วน่ะให้ตาตอกเสร็จก่อน
ยาเพิ่มเบาหวาน
อืม
ไว้ละเดี๋ยวหน้าแบกลงไหม
กินมื้อละเช้าหน่วยบ่ให้เบาหวานขึ้นจังได
เรื่องของแซ่บอีกแล้วนี่
ไม่มากๆได้มาก หน้าทอดอย่างเดียวได้นะ
อันนี้มากขัวใส่กับผักอีเลิศดอกนี่
มันบ่แซ่บไปหาแค่ไผเลยเด้อ
ทอดกรอบๆวันนี้
แม่แม่ที่รอเป็นปีกแล้วนี่แต่ตัวใหญ่มันนี่
ห้อย ห้อยรสดีวันนี้
ห่อใส่ผักอีเลิศแจ่วส้มๆ
สิได้คั่วโอ้สิได้เอียงก็เอาขี้เอาหยังมันออกไป บ่ได้ทันได้ทายฮอดลูก
คิดว่าว่าเพียงแต่
จิรอจิรอจิโป้ม
อยู่หันบ่ค่าต้นไม้มันมามันเย็นเลยนั่ง
อืม
อืม
อืม ท่อม
ดิน ดินยังถมไปแล้วมันอันนี้ก้อนให้มันจักเดือนสองเดือนก็จะให้เขามา ดันไปนะก็พอดีก็ไปอยู่โฮมนะพอดีเลย
ผมแดง
อืม อยู่โฮมแดง
มากๆมันสิซับข้าวเดียวขึ้นแล้วลอยอยู่ในทอมมันไปข้าวเดียว
ว้ายมันเป็นคนจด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 แป๊บเดียวเลย
ออกพรรษาพุ่นแล้ว
มันไปก้านมัน
โอ๊ตอนกาดเนาะบ่
มันจังสิห้อง
เออ
โอ้ยกาดแป๊บเดียวอีดีแล้ว
เบิดเดือนนี้ก็ลงบีบีก็ห้องเท่านั้น
กับขุดมันก็ไปขุดเมื่อกี้นี่มันก็ไปขุดบ้าน
ช่วงมันสิแซ่บอยู่เพราะว่ามันมันมัน ปีกมันปรุงแห้งเนาะ
ช่วงกาดเนาะตัวมันจังไข่จังไงนี่ แต่เสีย
นี่เป็นตัวผูเลยไม่ได้บอกเอกเลยนะตัง
อืม อยากได้อันหัวเสียมใหม่อยู่ หัวเสียมจะสีมันคนบ่มวน
เอาตัวใดของไผซั่น ของเฮาบ่
อิหยัง
อืมที่เราออกมาเมื่อวานนี่
หลักล้านไหม
ก็ของเฮานี่แหล้ว
เนี่ย
ฮะ
เอาอีกแล้ว
คุณเอาไปเฮ็ดหยังซะ
ไปเอาขึ้นเตียนสังกะสีได้มือ
อ๋อ
ตีใส่ยี่เทียงเหรอบ่
เตียง
พุ่นพุ่นถือไปหาเล่าพุ่นถือไปหาเล่าพุ่นให้เราซ่อมกระท่อมให้นำ อันภาพนะก็อันฮื้อออกซะนะภาพนะก็ได้
เฮ็ดออกนั้นแทนนะ
เฮ็ดออกมันแปลน
ตีสังกะสีอัน สองแผ่นนึงเหรอ
ฮื้อออกเอาไปทิ่มไว้พุ่น
เอาไปวางไว้แถว
ตัวนั่นก็ได้หลายคนก็ มาหามเต้าหามเอาไปต้อนั่นต้อมองเดียวกันนั่นแหละ
เอียง
ๆยังไง
กระท่อมต้นนั้นแล้วต้องเอาออกนะมืออื่นนี่ฮะคนมาเอาออก
กระท่อมจะใส่อีก
โอ้ทิ้งไว้นั่นแหละจะลงมายัง
ตัวมัน เอามันไปอยู่ระข้างเฮือนมันบ่งาม มันผุแล้ว ตัวมันออกนี้
เฮ็ดอันแล้วจังสิว่า ทำความสะอาดดี
เก็บ รายละเอียดออกให้มันหมด
ไปก็ไปไปเลยเนาะ
โอ้โอ้ต่อไฟให้ก่อนเด้อสิเฮ็ดจังไดมาจังไดก็เอาไฟให้ก่อน
แล้วแล้วงานพอปอไปนี่เหลือแต่เคลียร์สี เก็บสี
ต่อไฟมาต่อให้แม่ก่อนนะไปปลดไฟมาให้กระท่อมมา เอาต่อไว้นี่ต่ำๆมองใด มองเล็กมันบ่ เราจะเสียบซะก่อน
เออตัวมันน้ำมูนี่แล้วมันหุ่งหุ่ง ก็สูงหลายบ่หุ่งบ่เห็นหุ่ง
มีเงินจ่ายคนงานบ่ล่ะ
ไว้แต่จ้ำมันนั่นมืออื่นรถแม่เดี๋ยวดึงสายดำตัวนี้เขามัน จ้ำมันเขามา จะสิเจาะหมองไหนหัวมันสิเครื่อง
สำหรับพี่น้องสคริปต์นี้แค่จัดสีอัปเดตส่วนคลิปหน้าว่ากันไหมจ้า
ลัดมันนี่เลยล่ะ